สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาทำผักกาดดอง ผัดไข่นะคะ ก็จะมีไข่มีกระเทียมสับ น้ำตาล น้ำปลานะคะ เครื่องไม่เยอะนะคะ ก็ เราก็จะเอา ผักกาดดองไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็บีบให้แห้งๆนะคะ ล้างประมาณสองน้ำนะคะ แล้วก็บีบให้แห้งๆนะคะ แล้วก็ผึ่งไว้นะคะ เราก็จะมาทำเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ กระทะร้อนเราก็จะใส่กระเทียม ไปเจียวให้หอมเลยนะคะ ค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองเราก็จะเอาผักกาดดองลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลย เราจะผัดผักกาดดอง ให้แห้งๆนะคะ เพราะว่าในตัวผักกาดดองน้ำจะฉ่ำ ผัดไปสักพักใหญ่ๆนะคะ ผักกาดดองจะมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ เค็มกับเปรี้ยวนะคะ ตอนปรุงเราก็จะใส่แต่น้ำตาล แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ค่ะ ผักกาดดองแห้งเราก็จะเอาไข่ลงนะคะ พี่มิตรจะใช้ไข่สามใบนะคะ ต้องรอให้ไข่สุก นะคะ สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราค่อยผัดต่อนะคะ เราจะใช้ตะหลิวลงไป เขี่ยไข่ให้เบาๆมือนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะผัดต่อไปเลยนะคะ พอไข่เริ่มสุกแล้วเราก็ผัดต่อไปเลยค่ะ ทำแบบพี่มิ้นนะคะ ไข่ก็จะออกมาสวยเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงนะคะ เราใส่น้ำตาลไปก่อนนะคะ แล้วก็ เราจะใส่พริก ก็จะเพิ่มรสชาตินะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ค่ะ เราจะชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าไม่พอดีเราก็จะ ใส่เพิ่มนะคะ เราจะเพิ่มน้ำตาลไปนะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ น่าทานนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้พี่มิตรก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่มิตรทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ